ตามต่อครับตามต่อจาก <laughs> ตอนที่แล้วครับที่ผมลงไปให้พี่น้องเบิ่งครับบางชิ้นส่วนที่ผมเก็บมาอ่าเป็นตัวอย่างในตอนนั้นครับมื้อนี้ผมเลยลอง อ่าลงพื้นที่สำรวจใหม่ ครับ มันหลายอีหลีครับชิ้นส่วน ที่ อ่าคาดว่าจะเป็น อ่าวัตถุโบราณครับที่อยู่บริเวณทุ่งนาบ้าน อ่านาเพียง ครับ ตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ อ่า มีหลายอย่างที่บ่งบอก ที่ ที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นของโบราณแน่ๆล่ะครับก็มีมีอยู่หลายหลายหลายชิ้นอยู่ ครับให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นต้นว่าจั่งซี้ มันมันบ่แม่นว่าอันใดที่สิสามารถที่เราจะเห็นได้ทั่วไปครับคือจั่งซี้ ก็ฝากแชร์ต่อเด้อครับพี่น้องฝากแชร์ต่อแหน่ฝากแชร์ให้ไปฮอดกรมศิลป์แหน่บัดเทื่อเพิ่นอยากสำรวจผมติดต่อเพิ่นช่องทางใดก็ติดต่อบ่ได้ครับฝากพี่น้องก็แล้วกัน ฝาก ครับมี อิหยังหลายๆอย่างที่เป็นปริศนาที่ ที่ของร่วมสมัยมันบ่มีครับมันน่าจะเป็นของโบราณอยู่เป็นไห ว่าสิเป็นลักษณะของการ อ่าเฮ็ดขึ้นมาครับไหไหแต่ละชิ้นแต่ละอันมันจะบ่คือ มันบ่คือทั่วไป มีหลายอย่างบ่คือกันทั่วไป คือจั่งซี้ครับ มันบ่ มันบ่น่าจะเป็นของสมัยใหม่มันน่าจะเป็นเครื่องสังคโลกเครื่องอิหยังทำนองนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สวยทีเดียว เนี่ยไหหู ไหหูจะเห็นได้บ่บ่ได้เห็นได้มักง่ายครับตัวนี้เนี่ยเป็นหูไหละ บ่ได้เห็นได้มักง่ายปานใดตัวนี้คล้ายๆกระดูก ฝากแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องฝากแชร์แหน่ฝาก อาเทื่อมันไปฮอดกรมศิลป์นะเพิ่นอยากออกมาสำรวจครับผมถ้ามีช่องทางให้ผมส่งไปให้เพิ่น อ่าตรวจสอบ ตรวจสอบความ ความละเอียดของเนื้อของเนื้อดินของไอ้นี่ว่ามันเป็นศิลปะสมัยใดก็ ถ้ามีช่องทางให้ผมส่ง เป็นพัสดุไปให้เพิ่นก็ก็ได้คือกันครับแจ้งมาแหน่ ผมอยากอยากให้เพิ่น ตรวจสอบอยู่ครับ มีหลายๆชิ้นที่เบิ่งในตาแล้วมัน มันบ่น่าจะเป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยคือจั่งซี้ ละเอียดมาก